สวัสดีครับผมวันนี้มาอัปเดตล่าสุดนะสำหรับในเรื่องของเงินดิจิ t a ลวอลเล็ตนะครับกับทางด้านของนะครับรัฐบาล ซึ่งก็เป็นนโยบายเรือธงเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ทางด้านของดร.เผ่าภูมิโรจนสกุลครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มาปลุกนะครับ4พายุหมุนกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะ 10,000 บาทเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับในส่วนนี้ว่าในเรื่องของ4พายุหมุนเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมสรุปนะเกริ่นหัวนิดนึงแล้วกันนะครับว่าแต่ละลูกมันประมาณไหนเดี๋ยวทุกท่านไปดูนะครับหรือว่ารับชมท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับน่าสนใจเดียวนะครับพายุหมุนลูกที่1เนี่ยนะฮะก็คือในเรื่องของโครงการเติมเงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยเขาก็จะมี step นะครับก็คือเขาบอกว่าพายุหมุนลูกแรกก็จะเกิดในเรื่องของประชาชนผู้ที่ได้รับสิทธิ์ซึ่งแน่นอนครับก็คืออายุ 16 ปีขึ้นไปนะณวันที่เปิดลงทะเบียนนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ต่างๆเนี่ยก็เช็คกันในเรื่องของรายได้แล้วก็ในเรื่องของการที่มีเงินฝากต่างๆนะครับอันนั้นก็ว่านไปตามในเรื่องของคุณสมบัตินะครับเพราะฉะนั้นเกิดพายุหมุนลูกที่1ก็คือประชาชนผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์กับร้านค้าถูกไหมฮะก็คือประชาชนสู่ร้านค้าก็จะต้องเป็นร้านค้านะครับผมที่เขาเรียกว่าลงทะเบียนเนาะเพื่อจะรับสิทธิ์ในส่วนของนโยบายดังกล่าวนี้นี่คือลูกที่1ครับส่วนลูกที่2นะครับก็คือเป็นพายุนะครับหมุนลูกที่2เนี่ยก็คือเป็นร้านค้าที่ได้รับสิทธิ์นะจากผู้ที่นะครับใช้สิทธิ์นั่นแหละนะส่วนของพายุหมุนลูกที่1ต่อมาพายุหมุนลูกที่2นะร้านค้าสู่ร้านค้านะครับภาพก็ประมาณว่าร้านค้าได้รับเงินจากประชาชนนะครับแล้วก็เอาเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะฮะไปทำการนะครับผมนะซื้อหรือเติมวัตถุดิบต่างๆนะครับก็ไปซื้อร้านค้าต่างๆนะเดี๋ยวรายละเอียดปลีกย่อยมาดูกันนะครับเกิดสู่พายุหมุนลูกที่3ครับก็คือในเรื่องของกำลังซื้อนะครับต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของการหมุนเวียนนะกับร้านค้านะครับอาจจะเป็นขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ต่อไปนะนี่ก็คือเป็นพายุหมุนลูกที่3ตามด้วยพายุหมุนลูกที่4นะด้านของการที่ทางด้านของภาครัฐบาลใช้ในเรื่องของซูเปอร์แอปเข้ามาเชื่อมโยงนะครับนะในเรื่องของกระบวนการเกี่ยวกับ mobile banking นะก็จะเกิดในเรื่องของพายุหมุนนะครับด้านเทคโนโลยีนะว่ากันด้วย4พายุหมุนภาพประมาณนี้เดี๋ยวอย่างไรไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับว่าแต่ละพายุต่างๆเป็นอย่างไรนะครับผมที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งสำหรับในเรื่องของรายละเอียดจากทางด้านของคุณเผ่าภูมินะครับซึ่งมีภาพนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมกันเรียนเชิญครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคณะรัฐมนตรีและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติของพรรคเพื่อไทยทุกท่านครับ ผมมี7นาที กับ1นโยบาย ที่สร้างพายุหมุน4ลูกให้กับระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย และนโยบายนี้มีชื่อว่าอย่างที่ทุกท่านทราบครับ Digital Wallet นโยบาย Digital Wallet คือการกระจายเม็ดเงิน 10,000 บาท ลงไปสู่มือพี่น้องประชาชนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป ราว 50 ล้านคน นั่นหมายถึงเม็ดเงิน 5 แสนล้านถูกอัดกระแทกเข้าไปในระบบเศรษฐกิจไทย ระลอกแล้วระลอกเล่า เกิดพายุหมุน 4 ลูกครับที่ผมจะพูดในวันนี้ ทุกท่านครับพายุหมุนลูกแรก พายุหมุนลูกแรกเกิดจากการที่ประชาชนสู่ร้านค้าเอาเงินไปซื้อของในร้านค้านายสมชายไปซื้อหมูปิ้งนายสมหญิงไปซื้อก๋วยเตี๋ยว เกิดธุรกรรมแบบนี้เป็นหมื่นหมื่นล้านครั้งในรอบแรก นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ภายใต้เพียงแค่2เงื่อนไขครับท่านต้องใช้เงินให้หมดภายใน6เดือน และท่านต้องใช้ภายในอำเภอตามบัตรประชาชนของท่าน2เงื่อนไขนี้การันตีอะไรครับ2เงื่อนไขนี้การันตีว่าเม็ดเงินจำนวนมหาศาลถูกอัดกระแทกเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว และกระจายตัวในทุกอำเภอในทุกหมู่บ้านในทุกตลาดนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และนี่คือพายุหมุนลูกแรกครับที่เกิดขึ้นของ Digital Wallet 878 ลูกพายุหมุนเกิดใน 878 อำเภอทั่วประเทศพร้อมๆกัน นี่คือพายุหมุนลูกที่1ไม่จบแค่นี้ครับผมไปต่อที่พายุหมุนลูกที่2จากร้านค้าสู่ร้านค้าพ่อค้าหมูปิ้งพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวยังไม่สามารถขึ้นเงินได้ครับท่านต้องเอาไปใช้อีกหนึ่งรอบเราสร้างเงื่อนไขนี้เพราะเราต้องการที่จะหมุนเศรษฐกิจอีกหนึ่งรอบและธุรกรรมที่พ่อค้าหมูปิ้งเอาไปซื้อของพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเอาไปซื้อของเกิดอีกหมื่นหมื่นล้านครั้งในระบบเศรษฐกิจกระแทกเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอีกหนึ่งครั้งในรอบนี้ไม่มีข้อจำกัดทางด้านพื้นที่ครับท่านสามารถใช้ได้ในทั่วประเทศไม่มีข้อจำกัดในด้านร้านค้าท่านสามารถใช้ในร้านค้าใหญ่ร้านค้าเล็กได้เกิดเป็นพายุหมุนลูกที่2ครับในเศรษฐกิจไทยข้ามจังหวัดข้ามภาคกระทบชิ่งกันไปกระทบชิ่งกันมานี่คือพายุหมุนรอบที่2ที่จะกระแทกเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอีกหนึ่งครั้งในโครงการ Digital Wallet ทุกท่านครับพายุหมุนลูกที่3 เราถูกตั้งคำถามครับ เงินกำลังจะหมุนไปไหนเงินก้อนนี้กำลังจะหมุนไปไหน แล้วก็มีการโยนคำตอบให้สังคมโดยฝ่ายค้านว่าเงินกำลังจะหมุนไปเข้าร้านสะดวกซื้อที่เป็นเชนใหญ่ๆเงินจะเข้าเจ้าสัวหรือไม่แล้วจบแค่นี้ หรือไม่ ผมเรียนอย่างนี้ครับ นี่คือการมองเศรษฐกิจที่ไม่ครบระบบ หยุดแค่นี้ไม่ได้ พรรคเพื่อไทยมองแบบนี้ครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจประชาชนเดินเข้าไปซื้อของในร้านค้า เกิดการผลิตเกิดการจ้างงาน ผมยกตัวอย่างง่ายๆประชาชนเดินเข้าไปซื้อในร้านสะดวกซื้อไปซื้อกล้วยตาก1ถุง กล้วยตาก1ถุงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากการเสกครับแต่เกิดขึ้นจากการผลิตมีกระบวนการผลิต ในกล้วยตาก1ถุงนั้นประกอบด้วยกล้วย ที่ต้องผลิตเพิ่มขึ้นการผลิตกล้วยเพิ่มขึ้นนั้นคือรายได้ของชาวสวนที่มีเพิ่มขึ้นนั่นคือปลายทาง กล้วยตาก1ถุงต้องมีบรรจุภัณฑ์ ผลิตในโรงงาน ต้องจ้างพี่น้องแรงงานนั่นคือรายได้ของพี่น้องแรงงานที่จะเพิ่มขึ้น นั่นคือปลายทาง ผมยกอีกตัวอย่างครับนมพาสเจอไรส์1ขวด เช่นเดียวกันนมไม่ได้เกิดขึ้นจากการเสกแต่เกิดขึ้นจากการผลิตให้มันเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้น คืออะไรครับเราต้องเลี้ยงวัวเพิ่มขึ้นนั่นคือรายได้ของคนเลี้ยงวัวที่จะมีเพิ่มขึ้น ขวดบรรจุภัณฑ์ก็ต้องมีการบรรจุมีการผลิตในโรงงานเกิดเป็น รายได้ของพี่น้องแรงงานเกิดขึ้นทั่วประเทศนั่นคือปลายทางนี่ต่างหากครับที่เป็นเศรษฐการมองเศรษฐกิจที่ครบระบบ ร้านค้าเป็นแค่เพียงตัวกลางในการถ่ายทอดเม็ดเงินดิจิทัลวอลเล็ตลงสู่หน่วยการผลิตที่เล็กที่สุดนั่นคือประชาชน นี่คือภาพทางเศรษฐกิจที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่ต่างหากที่ควรจะมอง แล้วรายได้ของพี่น้องชาวสวนรายได้ของพี่น้องแรงงานรายได้ของเกษตรกรที่เพิ่มขึ้นเกิดอะไรครับพวกเขานำกลับไปซื้อสินค้าอีกครั้งในระบบเศรษฐกิจอีกหนึ่งรอบไปซื้อกับร้านค้าเกิดพายุหมุนรอบที่3เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ และจะเกิดแบบนี้ไปเรื่อยๆหลายๆรอบ ทุกท่านครับนี่คือพายุหมุนรอบที่1รอบที่2รอบที่3ที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นเศรษฐกิจการหมุนเม็ดเงินทางเศรษฐกิจผมจะไปที่พายุหมุนรอบที่4ที่เป็นพายุหมุนด้านเทคโนโลยีที่กำลังจะเกิดขึ้น ทุกท่านครับ Digital Wallet คือการกระจายเม็ดเงินผ่านเทคโนโลยีขั้นสูง เป็นระบบการชำระเงินที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ ที่ถูกสร้างขึ้นโดยแอปพลิเคชันใหม่ และนี่คือสถาปัตยกรรมของเราครับ ประชาชนยืนยันตัวตน และพุ่งเข้าสู่ซูเปอร์แอปพลิเคชันที่จะถูกสร้างขึ้นใหม่ และสามารถต่อยอดได้ในอนาคต ลงลึกไปกันนั้นคือ Digital Wallet ครับ เป็น Wallet กลางขนาดใหญ่ ที่จะสามารถเชื่อมกับธนาคารต่างๆ ที่เข้าร่วมอย่างมากมาย ด้วยระบบ Open Loop นี่คือสถาปัตยกรรมครับ ภายหลังภาคหลังหรือเบื้องหลังของสถาปัตยกรรมนี้ คือเทคโนโลยีที่ซับซ้อน แต่เบื้องหน้าคือสิ่งที่ประชาชนใช้ได้อย่างง่ายดายครับ ท่านมีแอปพลิเคชันของธนาคาร ไม่ว่าจะเป็นธนาคารไหนที่เข้าร่วม ท่านเห็นไอคอน Digital Wallet อยู่ข้างๆ ท่านสามารถกดใช้งานได้จากสิ่งนั้น แล้วลองนึกภาพครับ ประชาชน 50 ล้านคนอยู่ในระบบนี้ อยู่ในระบบการชำระเงินในรูปแบบนี้อะไรจะเกิดขึ้น เกิดธุรกรรมมากมายกระจายอยู่ในระบบกระจายอยู่ในประเทศ เกิดเป็นพายุหมุนลูกที่ 4 ครับ พายุหมุนด้านเทคโนโลยีที่จะกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยผ่านธุรกรรมต่างๆ ทุกท่านครับ นี่คือพายุหมุน 4 ลูกที่เกิดขึ้นจากดิจิทัลวอลเล็ตกระแทกเข้าไปในระบบเศรษฐกิจ ปั่นระบบเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน พายุหมุนลูกแรกครับ ผมทวนอีกครั้ง จากประชาชนสู่ร้านค้า ลูกที่ 2 จากร้านค้าสู่ร้านค้า ลูกที่ 3 ครับ จากกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้นจากการผลิตวนกลับมาซื้อในร้านค้าอีกหนึ่งรอบ และลูกที่ 4 ครับ พายุหมุนด้านเทคโนโลยีที่เกิดจากแอปพลิเคชัน ทั้ง 4 ลูกนี้รวมเป็นพายุหมุนก้อนใหญ่ที่จะกระแทกเข้าไปในระบบเศรษฐกิจไทย และทำให้ปลุกเศรษฐกิจไทย ชุบชีวิตเศรษฐกิจไทยขึ้นมาใหม่อีกครั้ง และทุกท่านครับ และทุกท่านครับ นี่คือ Digital Wallet ครับ นโยบายจากพรรคเพื่อไทย สู่นโยบายของรัฐบาลท่านนายกเศรษฐา เพื่อชีวิตที่ดีกว่าของประชาชนขอบคุณและสวัสดีครับ
เอาละนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะสำหรับพายุหมุน 4 พายุนะครับผมที่เกิดขึ้นตามที่นะเขาเรียกว่าเป็นนโยบายหลักเรือธงของรัฐบาลก็เป็นภาพประมาณนี้นะครับผมมาอัปเดตเพิ่มเติมกันนะครับให้กับประชาชนทุกท่านรับทราบข้อมูลนะครับเดี๋ยวไงมีความคืบหน้าอื่นใดนะครับแล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมกันก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ